เปิดรายชื่อ สิบสอง ประเทศที่คนฉีดวัคซีนครบแล้วเข้าได้โดยไม่ต้องตรวจโควิด บางประเทศไม่ต้องฉีดวัคซีนก็เข้าได้ ไม่รู้ว่าถ้าไปบอกเรื่องพวกนี้กับคนของบางประเทศที่ตอนนี้กำลังหวาดกลัวโอมิครอนอยู่เนี่ย ไม่รู้เขาจะว่ายังไงนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยข่าวทำนองว่าประเทศไหนเข้าได้โดยที่ไม่ต้องตรวจโควิดเนี่ย อ๊อฟมีพูดอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็ยังไม่เห็นเขาติดโควิดตายกันทั้งประเทศตอนไหน นี่คือเรื่องที่คนของบางประเทศไม่เคยเปิดหูเปิดตาที่จะรับรู้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ฟังข่าวเนี่ยก็จะยังมีบางคนนะครับที่มาสวนกลับนะครับ ไม่ได้สวนกลับเราหรอก ก็อ๊อฟก็เลยเข้าใจว่าทำไมการแพทย์ส่วนใหญ่เขาถึงไม่กล้าจะออกมาพูดในทำนองที่มันสวนทางกัน กับกระแส เพราะว่าช่วงนี้มีคุณหมอบางคน คุณหมอฝ่ายบวกที่กล้าหาญก็ได้ออกมาพูดว่าโอมิครอนเป็นวัคซีนจากธรรมชาติ แล้วหลังจากนั้นก็โดน โดนคนอื่นสวนกลับ บอกว่าเหมือนประมาณว่าทำให้เขาเสียศักดิ์ศรีที่เขามาทำให้คนตั้งตั้งการ์ดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมอ่าพอมีคนบอกว่าโอมิครอนไม่น่ากลัวเป็นวัคซีนจากธรรมชาติ อะไรก็ว่ากันไปก็โดน แถมยังมีคนบางคนก็บอกว่า บอกว่ามันไม่น่ากลัวเนี่ย แล้วรู้ได้ไงเดี๋ยวปล่อยให้ติดกันมากๆเนี่ย เดี๋ยวมีรุ่นหลังจากโอมิครอน ก็คือมันจะไม่มีวันจบ ถ้ายังคิดแบบนี้ครับ ก็คืออันนี้ไม่ไม่เกินมากก็คือนี่คือตัวอย่างของ สิบสอง ประเทศที่คนฉีดวัคซีนแล้ว เดินทางเข้าได้โดยไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า ในในรายชื่อนี้ไม่มี ยู เค นะ <laughs> แสดงว่า โอเค สิบสอง ชื่อเต็มเลย แล้วแน่นอนว่าช่วงยุคโควิดเนี่ย ประเทศเหล่านี้ก็คงจะรับนักท่องเที่ยวกันไปแบบเต็มๆนะครับ ไม่เหมือนประเทศของเราที่เปิด Test and Go มาได้แค่หลอมแหลม หนึ่งเดือนครึ่ง สุดท้ายก็ต้องปิดลงไปอีก อันนี้คือนับแค่ประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิดนะ ยังไม่นับประเทศที่เอาเป็นว่าอาจจะมีขั้นตอนมากกว่านิดนึง ก็คือฉีดวัคซีนแล้วก็ให้ตรวจโควิดก่อนเข้า แต่ว่าไม่ได้ยุ่งยากไง อย่างมากก็มีลงทะเบียน แต่ว่าไม่ได้ต้องรออนุมัติไง ก็คือฉีดวัคซีนบวกตรวจโควิดก็เข้าได้เลยอะไรเงี้ย ยังไม่นับพวกนั้นเลย อันนี้คือถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็คืออิสระเสรีอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้มากังวลกับโอมิครอนเหมือนหลายๆประเทศที่เป็นอยู่ตอนนี้ คือโลกนี้กำลังวุ่นวายมากเลย ไม่ยอมจบสักที ไม่ยอมก้าวหน้าต่อ ไม่ยอมพัฒนาไปไหนทั้งสิ้น วนอยู่กับโควิดอยู่นั่นแหละนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังหาอยู่นะ ก็ลองดูแล้วกัน อีกนิดนึงคือบางประเทศเนี่ย อ๊อฟก็จำได้เลยนะ ตั้งแต่ก่อนมีวัคซีนนะ เขาก็ไม่ได้ให้ต้องตรวจโควิดอยู่แล้ว ก็เข้าได้เลยด้วยซ้ำ คือเรียกว่าไม่เคยจิตตกโควิดมาตั้งแต่ก่อนมีวัคซีนด้วยซ้ำนะ ก็คือเสมอต้นเสมอปลายมาก ไม่ใช่ว่า อ๋อ พวกนี้แม่งไม่รอบคอบเลย ก็ให้เข้าแบบแค่ไม่ต้องตรวจโควิดเลยด้วยซ้ำ สงสัยโควิดพุ่ง เดี๋ยวก็มาคิดได้ทีหลัง ว่ามันร้ายแรงแค่ไหน เดี๋ยวก็ต้องจิตตกต้องปิดกลับไป ก็ไม่นะ ทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ยังเปิดอยู่ ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า ถ้าฉีดวัคซีนแล้วบางประเทศอย่างที่บอกคือ ฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องฉีด ตรวจก็ไม่ต้องตรวจ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน อ๋อ อีกนิดนึง อีกนิดนึง แล้วยิ่งยุคโอมิครอนแล้วด้วยเนี่ย การตรวจเนี่ยแทบจะไม่มีความหมาย เพราะว่าติดกันง่ายมากอยู่แล้ว แล้วยิ่งจะบ้าตรวจอยู่อีกเนี่ยนะ โดยเฉพาะการให้ต้องตรวจอีกรอบนึงหลังจากเข้าเนี่ย ถือว่าเป็นอันตรายใหญ่หลวงต่อการท่องเที่ยว เพราะว่าถ้ามันติดกันง่าย แล้วคุณให้เขาตรวจหลังจากที่เขาเข้าประเทศมาอีก คือยิ่งตรวจบ่อยเท่าไหร่ยิ่งเสี่ยงอ่ะ พูดง่ายๆ ยิ่งเสี่ยงว่ามันจะเป็นบวก พอมันเป็นบวกปุ๊บ อ่ะ กักตัว ส่งไปโรงพยาบาลไปรักษา เสียเงินเยอะแยะ แล้วพอคนจะมาปุ๊บเขาก็ไม่โง่ เขาก็รู้ว่า โอ้ ถ้าตรวจบ่อยอย่างนี้มีโอกาสเจอ แล้วก็เขาก็ต้องเสียเวลาเสียเงินอะไรเยอะแยะ งั้นก็ไม่มาดีกว่า ฉะนั้นไอการตรวจหลังเข้าเนี่ยยิ่งไม่ควรจะมี ตรวจก่อนเข้าก็ไม่จำเป็น ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องตรวจทั้งก่อนและหลังเข้าเนี่ย ไม่ตรวจเลยดีที่สุด เพราะยังไงมันก็กันไม่อยู่ ฉะนั้นถ้าประเทศไหนยังบ้าตรวจอีกเนี่ย อ่ะโอเคเราไม่นับยุโรป เพราะว่าอันนั้นเขาก็อาจจะบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ง้อการท่องเที่ยวมาก จริงๆยุโรปก็ง้อนะ การท่องเที่ยวนะ แต่ว่าไม่มากเท่าประเทศเราแน่ๆ แต่ว่าประเทศไหนที่เน้นท่องเที่ยวและกันยุโรปไม่ได้เน้นท่องเที่ยวมาก ถ้าถ้าจะเน้นก็คือเน้นกับในทวีปกันเอง ซึ่งเขายังเดินทางกันได้อยู่นะ เออ ไม่ได้มาต้องมากักตรงกักตัวอะไรนะ แต่ถ้าประเทศนอกยุโรปที่บอกว่าตัวเองเน้นการท่องเที่ยวแล้วยังบ้าตัวอยู่เนี่ย ถือว่าฆ่าตัวตาย เพราะว่าพอเพิ่งจะมีวัคซีนใหม่ๆเนี่ย เขาก็หลอกเราว่าโอ้ฉีดวัคซีนแล้วพ้นจากทุกสิ่ง แล้วพอมาโอมิครอนมาปุ๊บ ยังจะยุให้ไปฉีด booster ซึ่งซึ่งไม่ได้ต่อต้านอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าก็พูดมาแบบไหนก็ควรจะรักษาคำพูด แล้วก็ถ้าจะฉีด booster ก็คือเพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นกฎข้อบังคับว่าต่อไปจะต้องเป็น booster เท่านั้น ถึงจะพ้นจากทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เขาบอกว่าจะเป็นปีแห่งการเดินทาง การที่ลดการตรวจให้น้อยลงเนี่ย คือความเป็นจริงที่นักเดินทางส่วนใหญ่เขาหวังว่าอยากจะให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าคือคนก็อยากจะเที่ยว แต่ก็เครียด อย่างที่บอกมันมีความเสี่ยงมากมาย ให้ตรวจก่อนไป อ้าว เกิดเป็นบวกขึ้นมาอดไป ให้ตรวจหลังเข้ามา อ้าว เกิดเป็นบวกขึ้นมากักตัว เสียค่าใช้จ่ายมากมาย ฉะนั้นคนเขาไม่โง่เขาก็เออไม่อยากมาแล้วดีกว่า เกิดมาเยอะเลยนะครับ ที่แรกก็คือโคลอมเบีย โคลอมเบียอยู่ที่อเมริกาใต้ อ๋อลืมบอกไปเดี๋ยวลิงก์ตรงนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ โคลอมเบียอนุญาตให้นักเดินทางเข้าได้เพียงแค่ flushing their proof of vaccination flushing คืออะไร <laughs> ก็เอาเป็นว่าอยากรู้ก็มาดูในลิงก์นี้แล้วกัน แล้วก็กรอกฟอร์มแค่นั้นเอง ไม่ได้บอกว่าต้องรออนุมัติ การที่ต้องมารออนุมัติก่อนเข้าก็ถือเป็นการฆ่าตัวตายอีกแบบหนึ่ง แล้วเชื่อไหมว่าตลอดทั้งปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ โคลอมเบียไม่ได้มีกฎระเบียบในการเข้าอะไรเลย เพิ่งจะมีเดือนธันวาคมเนี้ยที่เพิ่มเรื่องของการว่าต้องฉีดวัคซีนเข้ามาเท่านั้นเอง เพราะว่าเป็นเพราะโอมิครอน แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้เขาก็ได้ฉีดวัคซีนกันไปเข็มสองเข็มกันไปแล้ว ฉะนั้นก็โอเค แต่ถ้าเกิดมาเป็นอย่างนี้ตอนก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่ดี ฉะนั้นโคลัมเบียขอแค่มีการฉีดวัคซีนก็เข้าได้ อย่าลืมนะครับว่าโลกยุคนี้เนี่ย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะอยู่ติดที่อีกต่อไป ฉะนั้นถ้าเขาสามารถออกเดินทางไป แล้วก็มีสถานที่ไหนที่เปิดต้อนรับ โดยที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรมากมาย แล้วเขาสามารถไปอยู่ได้นานๆนะครับ เขาก็อยากจะไป ฉะนั้นเป็นอีกที่หนึ่งที่เหล่า digital nomad ก็ไปอยู่ ไปอยู่ก็คือไปนั่งทำงานที่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ ประเทศที่สอง แอลเบเนีย หรือถ้าคนท้องถิ่นเขาก็จะเรียกว่าอัลบาเนียนะครับ แอลเบเนียเป็นตามภาษาอังกฤษ ซึ่งนี่แหละพวกเราผ่านมาแล้ว เราไปอยู่แอลเบเนียถึงสามเดือน ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ประทับใจ แล้วก็แอลเบเนียเองก็เหมือนกัน ก็คือปีที่แล้วเกือบทั้งปีไม่มีกฎระเบียบอะไรเลย เพิ่งจะมามีตอนปลายปีนี่แหละ แล้วบังเอิญ <laughs> เป็นช่วงก่อนที่เราจะเข้าพอดีด้วย ก็คือให้เลือกเอาแค่อันเดียว ก็คือระหว่างฉีดวัคซีน หรือตรวจโควิด หรือฟื้นตัวจากโควิด อันใดอันหนึ่ง แล้วพวกเราก็เป็น ช้อยส์ ฉีดวัคซีนแล้ว ก็ไม่ต้องตรวจโควิด ก็เข้าได้ แล้วเชื่อไหมว่า พอมาถึงตม.แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูใบฉีดวัคซีนอะไรเลย คือดูก็ดูตรงต้นทางที่ตอนก่อนขึ้นเครื่องบินเท่านั้นเอง แล้วก็แอลเบเนียเนี่ยเขาก็จะให้ฟรีวีซ่ากับคนไทยนะครับ อยู่ได้ถึง เก้าสิบ วันแต่นะไม่ได้ให้ทั้งปี ก็ต้องรอรอดูว่าเขาจะให้เมื่อไหร่อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาให้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ก็คือสรุปว่ามันจะมีช่วงเว้นอยู่ ซึ่งณวันที่พูดก็คงจะอยู่ในช่วงเว้นพอดี ถ้าเกิดว่าเขากลับมาให้ฟรีวีซ่าคนไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวอ๊อฟก็จะรีบมานำเสนอเลย แล้วเชื่อไหมว่าเป็นสถานที่ที่อยู่แล้วมีความสุขมากในช่วงโควิด เพราะว่าแอลเบเนียไม่มีโควิด เชื่อว่าที่อื่นๆ อย่างโคลัมเบียที่พูดไปเมื่อกี้ก็คงจะไม่มีโควิด คนแอลเบเนียไม่รู้จักโควิด หมายหมายถึงว่าเขาไม่ใช่ไม่รู้จักจริงๆ แต่ว่าตอนเราอยู่แอลเบเนียแทบจะนะ แทบจะ แทบจะไม่มีใครใส่หน้ากาก มีคนใส่หน้ากากน้อยมาก น่าจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดอยู่บนรถเมล์คนอัดกันเยอะแยะยังไม่ใส่หน้ากาก ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ใส่ ในสถานที่ในร่มทั้งหลายก็ไม่ใส่ ประเทศที่สาม คอสตาริกา คอสตาริกานี่แหละ คือประเทศที่แม้ไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ คือไม่ต้องตรวจโควิดด้วย แล้วก็แม้แต่ไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ คอสตาริกาก็อยู่อเมริกาใต้ เอาเกือบลืมโปรโมทไป หน้านี้ gonoguide dot com slash reopen นะครับ ก็คือเราได้เคยรวบรวมเอาไว้ว่าประเทศไหนที่คนไทยเข้าได้ไม่ต้องขอวีซ่า หรือต้องขอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เสียดายว่าคอสตาริกากับโคลัมเบียคนไทยต้องขอวีซ่า แต่ว่าไอ้ที่ไม่ต้องขอวีซ่าก็มีนี่ นะครับมาเช็คกันได้ก็อยู่ตรงกลางๆหน้าแหละต้องเลื่อนลงมาเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ ก็คนที่มาคอสตาริกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาต่อจากนี่เลยมาต่อจากแคนาดาหรือมาต่อจากอเมริกาหรือมาต่อจากเม็กซิโก เอาบ้านะถ้าเกิดใครที่อยากไปยาวๆก็คงจะมาสตาร์ทที่ประเทศพวกนี้แหละ มีหลายประเทศมากที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็อยู่ได้นาน นี่เลยนะครับเออจำแนะนำนิดนึงว่าที่เราลงไว้ในนี้แต่ว่าถ้าคิดจะไปก็คือต้องเช็คกับทางสถานทูตของประเทศนั้นเพื่อความชัวร์ก่อนว่าไม่ต้องขอจริงๆอันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะครับแถบอเมริกาใต้นี่ไงประเทศที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่า เยอะเลยหลายอันเลย ประเทศที่สี่นะครับจะครบสิบสองไหมก็คือสเปนไม่น่าเชื่อประเทศในยุโรปสเปนให้เข้าได้โดยที่ แค่มีการฉีดวัคซีน ซึ่งของคนไทยก็ก็ใช่เหมือนกันถ้าฉีดวัคซีนแล้วเขาก็ให้เข้าโดยที่ไม่ต้องตรวจโควิด นี่ไงตราบใดที่นักท่องเที่ยวได้ฉีดวัคซีนครบก็สามารถเข้าสเปนได้โดยที่ไม่ต้องตรวจหรือกักตัวใดๆไม่เหมือนกับประเทศหลายประเทศในยุโรปตอนนี้ที่มีการบีบบังคับให้ว่าถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องตรวจโควิดด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เราก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยประเทศที่เขาเน้นท่องเที่ยวซึ่งสเปนนี้เป็นเป็นประเทศท่องเที่ยวอันดับสองของโลกนะของประเทศเราเนี่ยอันดับสี่ แต่ว่าประเทศที่เขาเน้นท่องเที่ยวเนี่ยโดยมากเขาจะพยายามไม่ให้มีกฎระเบียบอะไรยุ่งยากอย่างที่พูดในข่าวนี้ทั้งหมดก็เป็นประเทศที่เน้นท่องเที่ยวเออแต่มีแต่ประเทศเรานี่แหละเน้นท่องเที่ยวแต่ว่ากลับจิตตกโควิดมาก ประเทศที่ห้าคือปานามาแค่ฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนเข้าก็เข้าปานามาได้โดยที่ไม่ต้องตรวจโควิดหรือกักตัวปานามาก็อยู่อเมริกาใต้เช่นเดียวกันในรูปนี้คือปานามานะครับ จะบอกว่าถ้าเดินทางเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาก็มีข้อดีของเขาเหมือนกันคือไม่ได้อยู่แต่ในที่ของตัวเองแล้วก็ยกยอตัวเองไปเรื่อยๆ ปานามานี้ก็คือเต็มไปด้วยตึกละฟ้าแล้วก็ชายหาดที่สวยงามแล้วก็อันนี้คือเดาเอาเองว่าค่าครองชีพก็คงส่วนใหญ่น่าจะโอเคก็คือไม่ถึงขั้นแพงเกินไปแต่ไม่ได้บอกว่าถูกนะก็คือสามารถอยู่ได้โดยที่มีไลฟ์สไตล์ที่ดีโดยที่ค่าใช้จ่ายไม่แพงเกินไป เอาง่ายๆว่าเมืองชายหาดของเราอ่ะเราอาจจะพูดถึงประเทศตัวเองค่อนข้างมากแต่ว่าเราก็อยากจะเปรียบเทียบคือเมืองชายหาดของเราเนี่ยแทบไม่มีที่ไหนเลยที่มีทั้งตึกสูงและก็มีชายหาด ถัดมาตุรกีนะครับที่เพื่อนๆหลายคนเรียกร้อง ตุรกีเองก็ไม่เคยจิตตกโควิดมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยนะครับก็เปิดตั้งแต่คือหลังโควิดมาไม่กี่เดือนน่ะเขาก็ปิดแค่ไม่กี่เดือนแล้วเขาก็เปิดมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วถ้าไปดูในเว็บของทางการเนี่ยเขาจะบอกเลยตุรกียังคงเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ ไม่มีเปิดเปิดปิดปิดเหมือนบางประเทศนี่ไงถึงแม้ว่ายังไงจะในปี สองพันยี่สิบสอง ตุรกีก็ยังจะผ่อนคลายให้กับนักท่องเที่ยว อนุญาตให้คนที่ฉีดวัคซีนครบ ก็สามารถเข้าได้โดยที่ไม่ต้องตรวจโควิดและไม่ต้องกักตัวฉะนั้นใครที่เคยถามว่าเข้าตุรกีต้องตรวจไหม ก็ถ้าตามนี้นะครับยังไงก็เช็คดูให้ดีก่อน เฮ้ยอันนี้จริงเหรอเนี่ยตุรกียังคงอนุญาตให้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนได้เข้าโดยที่มีผลตรวจอ๋อใช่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 เคยเคยพูดถึงอยู่ก็คือตั้งแต่สมัยยังฉีดวัคซีนไม่แพร่หลายอ่ะจริงๆตอนแรกสุดน่ะเขาไม่เคยให้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะ อ่าแต่ว่าโอเคโควิดระบาดมากขึ้นก็ตอนแรกคือให้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยด้วยซ้ำเพราะตอนนั้นโรคนี้ยังวัคซีนเพิ่งมาไงก็ให้มีการตรวจโควิด แล้วตรงนั้นก็ยังอยู่ก็คือถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดก็เข้าได้แต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วในนี้บอกว่าไม่ต้องตรวจโควิด นะครับสรุปว่าตุรกีฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องตรวจ คนไทยฟรีวีซ่าสามสิบวันซื้อตั๋วเครื่องบินเข้าได้เลยแต่ว่ามีลงทะเบียนก่อนนะแต่ไม่ต้องขออนุมัติถ้าฉีดก็ไม่ต้องตรวจถ้าไม่ฉีดก็ตรวจก็เข้าได้ อ่าอันนี้ถ้าเผื่อบางใครอยากจะรู้สถิติโควิดของตุรกีนะครับ โอเคโอมิครอนทำให้ตัวเลขมันพุ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากกว่าเมื่อก่อนสักเท่าไหร่นะไม่เหมือนหลายประเทศในยุโรปตอนนี้ที่มีการบีบบังคับประชาชนมากขึ้นปรากฏว่ายอดสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเนี่ยสูงกว่าก่อนหน้านี้มากแต่ตุรกีเองกลับไม่ได้สูงกว่าก่อนหน้านี้มากเท่าไหร่นะ แล้วก็ข้างล่างคือการเสียชีวิตเนี่ยกลับเป็นในแนวที่ลดลง ก็สรุปว่าตุรกีอย่างที่บอกครับโควิดมาใหม่ๆปีสองพันยี่สิบเนี่ยแค่ปิดไปแค่ไม่กี่เดือนกลับมาเปิด แล้วก็เปิดมาจนถึงตอนนี้ เสียดายว่าคนจัดการของประเทศเราเนี่ยไม่เคยมาสนใจเรื่องพวกนี้เลย วันๆมีแต่ว่าเออถ้าประเทศไหนเขามีข่าวร้ายเนี่ยฉันงัดขึ้นมานำเสนอประชาชนตลอดก็ตรงข้ามกับออฟไงถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันเปรียบเทียบเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยก็จะเอามานำเสนอว่าเอ้ยโลกนี้เขายังเปิดอยู่นะเขาไม่ได้จิตตกแบบคุณ ประเทศที่เจ็ดฮอนดูรัส เป็นประเทศในอเมริกากลาง ซึ่งเป็นประเทศที่แค่ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิดแล้วก็ไปเที่ยวได้เลยไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงกฎใดๆทั้งสิ้นมาตลอดปีที่แล้ว คือการเดินทางอ่ะมันทำให้โลกเรากว้างขึ้นจริงๆหมายถึงว่ามุมมองที่มีต่อโลกของคนที่เดินทางอ่ะมันกว้างขึ้นจริงๆแสดงว่าพวกออกกฎของประเทศเราเนี่ยที่เอาแต่เล่นความ perfect ที่เอาแต่กลัวโควิดเนี่ยแสดงว่าเขาไม่เคยเดินทางไม่ค่อยได้เดินทางไม่ใช่ไม่เคยเดินทาง ฮอนดูรัสเป็นประเทศที่มีทะเลและมหาสมุทรขนาบสองข้างของประเทศ ฝั่งซ้ายเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก ฝั่งขวาเป็นทะเลแคริบเบียน อ่า นี่คืออเมริกากลางนะครับ ฮอนดูรัสก็คือนี้อ่าทางฝั่งนี้คือทะเลแคริบเบียน แล้วก็ฝั่งซ้ายก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก โคลัมเบียก็คืออันนี้ อยู่อเมริกาใต้เลย ปานามาก็อันนี้ อเมริกากลางเนาะเอาพูดผิด คอสตาริกาก็อเมริกากลาง ประเทศพวกนี้ไม่ค่อยไม่แทบไม่มีใครจิตตกโควิดเลย อาร์เมเนีย อาร์เมเนียอยู่ทางขวาของตุรกี ก็เป็นประเทศที่คนจากโลกตะวันตกอาจจะไม่ได้ไปได้ง่ายนัก เป็นประเทศที่สำหรับคนที่ชอบการผจญภัย ก็คืออยู่ติดกับตุรกีและจอร์เจีย เป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลก แล้วก็มีประวัติศาสตร์โบราณมากมาย มีซากโบราณสถานมากมาย และเป็นประเทศที่มีโรงแรมระดับสี่หรือห้าดาวที่ราคาจับต้องได้มากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก โอ้ และเป็นประเทศที่เหมาะสมสำหรับคนที่ budget ใช้งบประมาณไม่มาก แต่ก็สามารถอยู่แบบดีๆได้ ก็คืออยู่แบบหรูหราได้ในงบประมาณที่ไม่มาก และอาร์เมเนียก็ให้คนที่ฉีดวัคซีนครบได้เข้าได้โดยที่ไม่ต้องตรวจโควิดหรือกักตัว เสียดายคนไทยไม่ฟรีวีซ่า แต่ก็ถ้าใครอยากไปก็ต้องลองดูนะครับ อาจจะขอวีซ่าได้จากประเทศข้างเคียงก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วก็โดมินิกันรีพับลิกนะครับ เป็นเกาะอยู่กลางทะเลแคริบเบียนเลยตามในรูป โดมินิกันก็เป็นประเทศที่กฎระเบียบง่ายมาก แล้วก็มีการตรวจฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ด้วย คือเป็นแค่สุ่มตรวจประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้ามาเท่านั้นเอง วงเล็บสุ่มตรวจเฉพาะคนไม่ได้ฉีดวัคซีน คนฉีดวัคซีนไม่ต้องมีการตรวจใดๆ ไม่ต้องมากลัวว่าเดี๋ยวเป็นบวกแล้วจะถูกส่งโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกอ่ะ ตรวจตอนที่เข้ามาแล้วอ่ะมันคือความเสี่ยงอย่างมาก ที่จะต้องสูญเสียอิสรภาพและเสียเงิน ตรวจก่อนมาก็คือเสี่ยงที่จะอดมา โดมินิกันก็เป็นประเทศหนึ่งที่เดินทางเข้าง่ายที่สุดในโลก แต่ต้องเข้าใจว่าเว็บนี้เขาเป็นข้อมูลของคนอเมริกันนะนะ ที่ให้สำหรับคนอเมริกันไปเที่ยวไหนก็ตามในโลกนี้ ฉะนั้นคนอเมริกันนี่มี option เยอะ และโดมินิกันฟรีวีซ่านะครับสำหรับคนไทย สามสิบ วัน ถัดมายูเครน ยูเครน ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้ นี่ไง completely test free และ quarantine free แต่รู้สึกว่าคนไทยต้องขอวีซ่า ยูเครนนี่เป็นประเทศที่อยู่ติดกับรัสเซียนะ เป็นประเทศหนึ่งที่น่าไป นี่ไงยูเครนก็อยู่ยุโรปนะ เป็นขอบขอบของยุโรปละ อยู่ติดกับรัสเซียตรงนี้ เป็นประเทศที่ใหญ่มาก แล้วพวกเรา GoNoGuide เคยไปเปลี่ยนเครื่องที่เมืองเคียฟที่ยูเครนด้วย <laughs> แค่เปลี่ยนเครื่องก็คุยได้ แล้วก็ตอนที่เราเข้าจากแอลเบนออกจากแอลเบเนียมาเข้ามอนเตเนโกร เราก็เจอนักเดินทางชาวยูเครนในรถบัสคันเดียวกัน พอเรารู้ว่าเขามาจากยูเครน เราก็ถามว่ายูเครนน่าไปไหม เขาบอกว่าน่าไปมาก เธอควรจะไป แต่ว่าติดตรงที่ต้องขอวีซ่า แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวยังไงสักวันหนึ่งจะไปยูเครนแน่ๆ ต่อมาครับประเทศหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้มากที่สุดก็คือจอร์เจีย ถ้าคุณได้ฉีดวัคซีนครบ คุณก็สามารถเข้าได้ โดยไม่ต้องตรวจโควิด แล้วก็แน่นอนว่าให้ฟรีวีซ่าคนไทยถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็เป็นประเทศที่ digital nomad อยากจะไปทำงานมากที่สุดประเทศหนึ่ง คือ digital nomad นี่คือทำงานส่วนตัวนะ ไม่ได้ว่าต้องไปหางานทำที่นั่น ก็คือถ้าอยู่ง่าย แถมยังอยู่ได้นาน ราคาไม่แพง ก็จะมีคนต่างชาติอยากไปอยู่ แล้วก็ข่าวดีนะครับ ตอนนี้คนไทยถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าจอร์เจียได้แล้วแหละ น่าสนใจมาก ตรงนี้นะครับเขาบอกเลย vaccinate citizen นะครับ traveling from any country may enter Georgia ได้ทุกคน ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเขาให้เข้าได้แค่บางประเทศ ถ้าเราเข้าทางอากาศก็คือเนี่ยแสดงเอกสารแค่อย่างใดอย่างหนึ่งตรงนี้ก็เนี่ย full course two dose or one dose ของ Johnson COVID สิบเก้า vaccination แล้วก็ recovery from COVID infection อ่าดูละเอียดเองในนี้แล้วก็ does not require พี ซี อาร์ test ไม่ต้องการผลตรวจ พี ซี อาร์ เลย does not require pre-registration ไม่ต้องลงทะเบียน เออ แล้วก็ประเทศถัดมาคิวบา คิวบาก็อยู่อเมริกาใต้ ก็คือถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิด แต่อาจจะมีการสุ่มตรวจที่สนามบินเท่านั้นเอง แล้วเป็นประเทศที่ชาวอเมริกันชอบไปมาก เอออเมริกันนี่เขาทางเลือกเยอะ เพราะว่าประเทศทางใต้ของอเมริกาเนี่ยมันมีเยอะหลายประเทศมาก แล้วก็แน่นอนว่าไม่แพงด้วย คนอเมริกันก็มีที่จะให้ไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือคิวบา ก็มีตึกที่สวยงามเยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าจะดูเก่าๆอยู่นิดนึง แต่เอาบ้าก็โอเคนะ แอลเบเนียที่ไปมายังไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ถัดมาเม็กซิโกและเอลซาวาดอร์ ก็สั้นๆก็คือเม็กซิโกไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า ไม่ต้องฉีดวัคซีน แต่คนไทยต้องขอวีซ่า เนี่ยครับ เม็กซิโกและเอลซาวาดอร์ ซึ่งน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อยู่อเมริกากลาง อนุญาตให้นักท่องเที่ยวทุกคนไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องกัก no vaccine requirement ไม่ต้องการการฉีดวัคซีน มาดูกันนะครับ เม็กซิโกเขาเปิดมาตั้งแต่เหมือนตุรกีนั่นแหละ หลังโควิดมาเขาปิดแค่ไม่กี่เดือนเสร็จแล้วเขาก็เปิดกลับมาตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบ มาดูว่าเขาเสียชีวิตกันหมดทั้งประเทศหรือยัง ปรากฏว่าโอมิครอนมามันก็พุ่งนั่นแหละ แต่ว่าดูสิ ยังไม่เท่าครั้งที่แล้วเลย ประเทศที่ไม่บีบบังคับอะมันไม่ได้พุ่งมากกว่าของเดิมเลย แต่ดูยุโรปอะไปดูกราฟพุ่งนี้ของยุโรป เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ ก็คือไปเลือกประเทศยุโรป อะไรสักอันนึงเนี่ย พุ่งมากกว่าของเดิมเยอะมาก เพราะยุโรปก็มีความเข้มงวด แต่อันนี้พวกนี้ไม่เข้มงวดเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มมากกว่าของเดิมเลย แล้วจนถึงป่านนี้ก็ไม่ได้เสียชีวิตทั้งประเทศแต่อย่างใด แล้วเชื่อไหมครับว่าการติดเชื้อรายวันของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มากกว่าเราสักเท่าไหร่เลย ตอนนี้เราเกินหลักหมื่นแล้วนะ โอมิครอนมาเนี่ยนะ อันนี้เขาก็พุ่งไอ้ก่อนที่โอมิครอนจะมาเนี่ยเขาเหลือแค่หลักไม่ถึงพันเลย <laughs> พอโอมิครอนมาเขาก็พุ่ง ตอนนี้ไม่ได้ต่างกันมากเลย ระหว่างประเทศที่เปิดอ้ารับนักท่องเที่ยวเต็มที่ ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็เข้าได้ด้วยซ้ำ ไม่ต้องตรวจโควิดด้วย แต่ว่าสถิติไม่ค่อยต่างกับของเราเลย ขณะนี้เราปิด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 ใช่ไหม คนเข้า Test and Go ก็ยังไม่ได้ ได้แต่กักตัว เจ็ด วันอย่างเดียว ถ้าฉีดวัคซีน แล้วก็ สิบ วันสำหรับไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย เรายังพุ่งเอาพุ่งเอา ครับ ก็อันนี้คือสำหรับคนที่มองหาสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้รู้ว่ามันก็คือมีประเทศที่เขาไม่ได้จิตตกไง เราก็ยังสามารถไปได้หลายที่มาก แล้วก็ช่วงโควิดนี้เป็นการเปิดหัวของเราอยู่ด้วยเหมือนกันว่าถ้าไม่ได้มีโควิดเนี่ยหลายประเทศที่พูดถึงวันนี้ก็คงจะอาจจะไม่ได้คิดจะไปเลยก็ว่าได้ แต่พอมีโควิดปุ๊บอ่ะประเทศหลักๆส่วนใหญ่ก็มีกฎระเบียบที่วุ่นวาย แต่ว่าประเทศพวกนี้เขากลับยังทำตัวง่ายๆกันอยู่ แล้วก็ก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะเสียชีวิตหมดทั้งประเทศกันตรงไหน ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราได้ แล้วก็เผื่อใครอยากจะไปด้วย ครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่อยากแชร์นะครับ ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า หรือเคยผ่านประเทศไหนมาก่อนก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ